สู้ไหมคะ
ไม่เหนื่อยแล้วครับ
ตรงนี้นะครับ
จุดดี
ครับถึงจุดดีนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา กี่โมงวะ ประมาณ 6:30 ซึ่งเราตื่นตั้งแต่ตี 3ค่ะทุกคนเพื่อปลายทางวันนี้นะคะ เราจะไปก็คือถ้ำนาคานะคะทุกคน อันนี้คือเพื่อนร่วมทริปของเรา
สวัสดีครับ
คนนี้แล้วก็น้องอยู่ไหน สำหรับใครที่แบบว่ากำลังมีแผนจะไปเที่ยวนะคะ จะมาเที่ยวนะคะ ก็ สามารถมาเที่ยวได้ตามคลิปนี้
ดูคลิปเราแล้วก็ตามมา
สามารถดู
ไปต่อตามเส้นทาง
คลิปเราแล้วก็ตามมาได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้ถึงแล้วนะจ๊ะ จอดรถ ก่อนแล้วค่อยเดินลงไปนะคะทุกคน
เมื่อเราเดินเข้าไปนะคะทุกคนสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยนะคะ ก็คือร้านกับข้าวแล้วก็ร้านขายอุปกรณ์เดินป่า
มันก็จะมีร้านขายถุงมือขายอุปกรณ์ด้วยนะคะ ทุกคนเหมาะสำหรับขึ้นเดินนะ ใครที่แบบว่าไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาเนาะก็มาหาเลือกซื้อได้
สิ่งสำคัญก่อนขึ้นถ้ำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คืออย่าลืมโชว์หลักฐานการฉีดวัคซีน 2 เข็ม ไม่ต่ำกว่า 14 วันให้กับเจ้าหน้าที่ดูนะคะ แล้วก็ไปติดต่อกับฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ ว่าเราจองผ่านแอป QueQ แล้วนะคะ แล้วเราก็จะได้บัตรมานะจ๊ะ
นี่ทุกคนไปนาทำก่อนขึ้นใช่ไหมคะพี่ลุง โอเคค่ะ มีตากล้องประจำอุทยานด้วย อ๋อได้ อ๋อ ก่อนขึ้น ขออนุญาตปู่ ซ้อม อันนี้ คือซ้อมนะคะทุกคน ยังไม่ได้เอาจริงนะ คนก็เยอะอยู่เด้อ มันทั้งหมดกี่ขั้นนะ อันนี้คือจุดดีนะคะทุกคน เป็นจุด วัดใจนะคะว่า จะไปต่อได้ไหม อันนี้คือจุดดี จุดวัดใจก็คือ
ตรงนี้แหละ
จุดดี
ครับถึงจุดดีแล้วครับ
ก็คือถ้าผ่านจุดวัดใจแล้วก็คือ ผ่าน <laughs> ก็คือเรามีบุญ
ใช่ ได้ใบขับขี่แล้วครับ
ได้ใบขับขี่แล้ว เพราะตอนนี้เราอยู่จุด E ได้ใบขับขี่แล้ว ใช่ไหมคะ
ไม่เหนื่อยแล้วครับ ไม่
เห็นกล้องก็คือไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมคะ
ไอดอล
โอ้ย ที่จุดวัดใจก็คือใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ ต่อไปคือใบขับขี่รถพ่วง ไผที่ได้พ่วงไผ อันนี้คือหินเห็ดหรือว่าหินกล่องข้าว
เขาไทย
ใช่ วิวคือดีมาก ก็คือจุดนี้ก็คือแบบเย็นมากทุกคน เพราะว่ามันเป็นถ้ำนะคะอันนี้ข้างหลังพลอยก็คือเป็นถ้ำนะ ก็คือแบบเย็นมากบอกไว้เลย มาถึงจุดนี้ได้ก็คือแบบสบายมากนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่แบบว่า อยากจะมาเดินนะคะ ทุกคนอยากจะมาแบบว่ากราบไหว้ ปู่วังปู่อือลือนะคะ ทุกคน อันนี้คือจุดขอพร ต้องถอดรองเท้าไหมคะ ประตูสู่เมืองลับแล เจดีย์หลวงปู่วัง500 เมตร ก็คือไม่มาเลย
ว้าว
ต่อไปทุกคน
ดาว
ฝั่งนี้จะเป็น ถ้ำปู่วัง ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ถ้ำปู่เสา และจุดที่เราจะขึ้นไปแต่ว่าเขาบอกว่ามันเหนื่อยมาก แต่เราก็ต้องไปเพราะว่าใจเราอยู่นู่นแล้ว นี่นะคะทุกคน อันนี้คือ จุดที่สูงที่สุด ของภูลังกานะคะ และแบบเราเดินขึ้นบันไดดูดิ คือเหนื่อยมาก แต่ก็คือ ด้วยความที่ตั้งใจมาแล้วก็ศรัทธา เราก็ต้องไปให้ถึงทุกคน นี่
เราจะถึงแล้วทุกคน ใช่
พอออกจากถ้ำปูวังนะคะทุกคนเราก็มากราบไหว้เศียรที่3ต่อเลยทุกคนซึ่งอยู่ใกล้กันมาก อันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะจ๊ะ ก็พอเรากราบไหว้เสร็จนะคะ แน่นอนว่าเราก็ต้องแวะน้ำตกหาดวิมานทิพย์นะคะทุกคนซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันมากนะคะ แต่ว่าพี่ไกด์พี่ลุงนะคะ ก็พาไปทางลัดค่ะทุกคน ซึ่งสุดยอดทางลัดจริงๆ มีแต่หนามมีแต่ป่าเต็มไปหมด แต่สนุกมาก
อุ้ยทุกคนแบบได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว แต่ว่าทางก็คือแบบ ทางลง อันนี้คือน้ำตกอะไรนะ หาดวิมานทิพย์ไม่มีหาดหรือเปล่าวะ พี่ลุงคะซ้ายหรือขวาคะ ซ้ายเลยจ้า ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ
สนุกมันอยู่ตรงนี้แหละครับ การเดินป่า
จริงๆคือแบบ สำหรับใครที่แบบว่าแบบชอบเดินป่าจริงๆนะทุกคนคือ อันนี้คือแบบ สุดๆควรนะคะ อุ้ยทุกคนได้ยินเสียงน้ำตกไหม เจอน้ำตกแล้ว นี่ ทริป
นั่งแคมกินโซจู
จบทริปแล้วสำหรับวันนี้
ชื่นใจ แก๊งไหน
ทริปถ้ำนาคา
แก๊งไหน
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือสนุกมากๆนะคะ เป็นทริปที่แบบว่าเหนื่อยแต่สนุกนะคะ ยังไงนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าสนใจอยากจะมาแบบถ้ำนาคามาไหว้ ปู่อือลือหรือว่าปู่วังนะคะ ก็ สามารถมาได้ตามคลิปของพลอยได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็บ๊ายบาย